ค่ะและกำหนดการนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่ม พิธีการนะคะ ก็จะขอประชาสัมพันธ์ท่านผู้ปกครองนะคะ เนื่องด้วยซุ้มด้านหน้าของเราจะมีการจำหน่ายนะคะ น้ำอาหารและในโรงอาหารนะคะ ซึ่งเมื่อ วานนี้เราได้มีการส่งข้อความให้ผู้ปกครอง เราจะมีการจำหน่ายนะคะ โดยจะไม่ใช้เงินสด ผู้ปกครองสามารถสแกนจ่ายตามร้านได้เลยนะคะ ทุกแอปของธนาคาร หรือไม่ก็นำบัตรนะคะ เติมเงินของนักเรียนนะคะ ใช้ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะมี 2 จุดด้วยกันค่ะ คือจุดทางด้านหน้า ตรงหน้าองค์พระและโรงอาหารนะคะ ในช่วงเช้าของเราค่ะ กิจกรรมนะคะทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เรานะคะ ทุกระดับชั้นใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเคลียร์พื้นที่เพื่อนะคะเข้าสู่กิจกรรมนะคะการประกวดนะคะขบวนพาเหรด ตอนนี้น้องบอกว่า พาน้องมาทำอะไรนะคะ อีกคนนึงวิ่งหนีแม่ไปแล้วลูกมาก่อนลูกเรามาพิชิตให้สำเร็จกับลูกภารกิจให้สำเร็จแล้วลูกเร็วมาหาแม่แล้วลูก หลบแม่แล้วลูกหน้าขาวไปหมดมาทำภารกิจให้สำเร็จลูกเร็ว อ๋อ รู้แล้วทำไมน้องถึง น้องรอเพลงใช่ไหมเดี๋ยวเราเปิดเพลงให้เพื่อน้องจะช่วยประคอง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ยืน
ไทยเร็วเร็วไทยสู้สู้ไทยสู้สู้ ไทยใส่เสื้อแล้วไทยใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อเย้ ไทยนั่งลงเลยนั่งลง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  เย้ เก่งมากนั่งลง กูเกิลนั่งลงกูเกิล กูเกิลนั่งลงเร็ว
เราคือจันทสิริวิทยา นี่คือจันทสิริวิทยา